สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาฏเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวเลข 3 นะคะ ด้วยเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ ซึ่งเป็นการทำนายดวงเดือนพฤศจิกายนนะคะ
เราต้องใช้วันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็คศเกิดบวกรวมกันทุกตัวเลยค่ะแล้วมันจะได้เลข2หลักและเราต้องบวกให้มันเป็นเลขตัวเดียวเท่านั้นเราเรียกว่าเลขวิญญาณหรือว่า soul number นะคะดึงลงมาตั้งไว้ก่อนค่ะและนำเลขวันที่เกิดอย่างเดียวค่ะ personal number ให้เป็นเลขตัวเดียวด้วยดึงลงมาแล้วใส่ทับมันก็จะเป็นเลขรหัสชีวิตของเรานะคะ
ในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเดือนที่วุ่นวายมากของชาวเลข3เลยค่ะ ชาวเลข3จะเจอเรื่องราวหลากหลายงานก็ยุ่งนะคะ ยิ่งใครที่ทำอะไรหลายหลายอย่างพร้อมกันนะคะ ยุ่งวุ่นวายมากเลยทีเดียวนะคะ ทุกอย่างประดังประเดกันเข้ามา แล้วมันต้องคุณเท่านั้นถึงจะจัดการได้ มันเลยกลายเป็นว่าเราเนี่ยเวลากินก็ไม่ได้นอน เวลานอนก็ไม่ได้กินอะไรเหล่านี้เนาะเพราะว่ายุ่งไปทุกวงการเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยุ่งเช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ หาเงินได้เท่าไหร่ มีดวงต้องใช้ มีดวงทั้งเพื่อนมายืม ญาติพี่น้องมาขอ แล้วตัวเราเองก็อาจจะอยากได้เงินไปลงทุนทำอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีเงินก้อนเนี่ยในช่วงนี้ก็มีดวงว่าจะได้เงินแบบอาจจะไปหยิบยืมไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอไปกู้มาแล้วนะคะ กว่ามันจะได้มันก็วุ่นวายเนาะพอได้มาปุ๊บมีดวงให้ใช้หมดเลยในทันทีด้วยนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วถ้าคุณจะลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยนะคะ ชาวเลข3ในตอนนี้จริงๆลงทุนกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก่อนจะดีกว่า หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ แทนที่จะเอาเงินไปซื้อสินค้าเนี่ยเอาเงินไปลงทุนเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของการโปรโมทสินค้าการทำอะไรที่มันทำให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็งอกเงยงอกงามนะแล้วมาหัดทำเพิ่มเติมจะดีกว่า การเรียนรู้ของคุณอ่ะมันมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าชาวเลข3เนี่ยเป็นเลขแห่งการเรียนรู้อยู่แล้วเนาะเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่เหมาะลงทุนใหญ่นะคะ เหมาะแก่การลงทุนในด้านศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมจะดีที่สุดเลย รวมไปถึงคนที่ถ้าคุณมีลูกเป็นชาวเลข3นะคะ ก็แนะนำว่าให้สนับสนุนเขาในด้านการศึกษาจะดีกว่าค่ะนะคะ มันจะนำพาไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนที่ดีงามได้เลยทีเดียว ในช่วงนี้ค่ะ เรื่องของความรักก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเช่นกันนะคะ คนเลข3เนี่ยเวลามีคู่อยู่กินกันหรือว่าอยู่บ้านร่วมกันกับใครนะคะอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยมันจะมีปัญหาวุ่นวายเป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆแล้วเป็นปัญหาบุคคลที่3ทั้งนั้นเลยด้วยไม่ใช่เป็นปัญหาของเราสองคนนะคะไม่ว่าจะอยู่กินกันมานานแล้วหรือว่าแต่งงานกันมาจนมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนี่ยนะคะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การกระทบกระทั่งกันระหว่างคนสองคนมันเป็นปัญหาโดยรอบเป็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมซะมากกว่านะคะลูกหลานบริวารหรือว่าผู้คนรอบตัวนะคะนำปัญหาเดือดร้อนมาให้นำเรื่องวุ่นวายมาให้แล้วก็พอเราจะช่วยคู่ครองเราอาจจะขัดอันนั้นมันมากระทบกระทั่งกันเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาของเราไงเป็นปัญหาภายนอกทั้งนั้นเลยนะคะแต่อาจารย์อยากจะบอกว่าฟังคู่ครองคนรักที่เขาเตือนเอาไว้บ้างก็ดีนะอย่าเชื่อมั่นตัวเองเกินไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทหมดหน้าตักเนาะถ้าเขามาขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองก็ช่วยได้บ้างแต่อย่าทั้งหมดนะคะและคนที่เพิ่งจะเป็นแฟนกันระวังไว้ก่อนว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือว่าคุณเองก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พิจารณาคนอื่นๆด้วยอย่าเพิ่งปิดโอกาสว่าอุ๊ยฉันคุยกับคนนี้แล้วเนี่ยฉันจะไม่คุยกับใครอีกเลยไม่พิจารณาใครอีกเลยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพิจารณาให้รอบคอบค่ะก่อนตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องของความรักนี่แหละนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวเลข3ค่ะมีดวงย้ายที่อยู่นะย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยตอนนี้นะคะใครอยู่คอนโดก็อาจจะย้ายไปอยู่บ้านเดี่ยวหรือว่าไปอยู่บ้านที่หลังใหญ่กว่าดีกว่าอะไรเหล่านี้เนาะแต่ใครที่อยากจะขายที่ขายทรัพย์สินสมบัติยังไม่สามารถขายได้ในตอนนี้นะคะเก็บเงินเก็บทองหรือว่าเก็บทรัพย์สินสมบัติตัวเองไว้ก่อนต่อให้ติดป้ายขายไปจ้างคนอื่นมาขายตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ดวงที่จะขายทรัพย์สินขายที่ได้นะคะมีโอกาสจะย้ายที่อยู่ใช่ไหมแต่ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นสร้างบ้านด้วยนะเริ่มต้นสร้างที่อยู่อาศัยถ้าคุณมีที่ดินอยู่ก็มีโอกาสจะกู้เงินแล้วก็ได้สร้างด้วยค่ะนะคะช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการแบบเขาเรียกว่าการเริ่มต้นก่อร่างสร้างตัวนั่นเองค่ะคนที่อยากจะมีแฟนคนโสดนะคะก็อาจจะเริ่มมีแฟนได้แต่ว่าจะต้องเปิดใจอะเพราะมันอาจจะยังไม่ใช่1ในตอนนี้เนาะมี2มี3มี4เอาไว้คุยคุยเพื่อจะพิจารณาว่าจะเลือกใครดีอย่าเพิ่งตัดสินใจในตอนนี้ค่ะนะคะ เรื่องของสุขภาพก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะคะชาวเลข3เนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนะคะโรคเก่าจะกำเริบได้รวมไปถึงถ้ากำเริบอาจจะมีโรคแทรกซ้อนขึ้นมาได้ด้วยนะคะคุณเป็นโรค1โรค2อยู่เนี่ยมีแทรกซ้อนขึ้นมาอีกโรคหนึ่งแต่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมากนักไม่ต้องเข้าห้องผ่าตัดไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะคะไม่จำเป็นต้องแอดมิดในเดือนนี้แต่ว่ามีโรคใหม่เพิ่มมากขึ้นเช่นอาจจะเป็นเบาหวานความดันอยู่แล้วอาจจะได้หัวใจตามมาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามขอแนะนำให้ออกกำลังกายนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆจะดีกว่าค่ะส่วนถ้าอยากรู้ว่าจะมีโชคมีลาภไหมเนี่ยนะคะชาวเลข3ก็ยังไม่มีโชคลาภในเดือนพฤศจิกายนนะคะถ้าโชคลาภของคุณอาจจะได้ลาภปากแต่ไม่มีโชคลาภเป็นถูกหวยรวยลอตเตอรี่นะเพราะฉะนั้นเก็บเงินเอาไว้กับตัวไม่จำเป็นต้องไปเสี่ยงโชคค่ะเพราะว่ามันเสียมากกว่าได้อยู่แล้วนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะชาวเลข3เนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้ไปทอดกฐินหรือว่าเป็นเจ้าภาพกฐินนะคะไปร่วมงานที่เกี่ยวกับงานบุญนะคะให้บ่อยๆให้เยอะๆนะคะและก็ไม่จำเป็นต้องทำบุญเป็นเงินก้อนใหญ่แต่ว่าทำบุญแบบให้หลากหลายนะคะจะดีที่สุดจะเสริมดวงชะตาของตัวเองได้มากทีเดียวค่ะส่วนถ้าอยากรู้ว่าใส่หินอะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยหินที่จะเสริมดวงชาวเลข3ได้ดีเนี่ยนะคะเป็นพวกประเภท หิน3อย่างรวมกันนะคะอย่างเช่น3ประสานปลดหนี้ทวงหนี้พิทักษ์ทรัพย์คือเอาหิน3อย่างมาร้อยรวมกันแล้วก็สวมใส่โดยเฉพาะสีขาวสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเหล่านี้นะคะมันจะเสริมให้ดวงชะตาของเรามีความเชื่อมั่นเชื่อถือและมีความยั่งยืนที่ดีมากทีเดียวค่ะนะคะเอาละค่ะครบถ้วนแล้วสำหรับดวงชะตาของชาวเลข3ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในเลขอื่นๆค่ะไปหาชมกันได้เลยอาจารย์ทำคลิปไว้ให้หมดแล้วนะคะและก็อย่าลืมกดติดตามคลิปอาจารย์เอาไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ